ค่ะก็วันนี้พวกเราก็มาร่วมตัวกันประท้วงค่ะกับกลุ่มฮ่องกงไต้หวันแล้วก็พม่าค่ะเพื่อที่จะแสดงออกว่าเราทุกคนเนี่ยต่อสู้ กับ เผด็จการด้วยกันในทุกๆประเทศนะคะเราก็อยากจะมีเสรีภาพอิสรภาพในการพูดให้ทุกคน เคารพสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานในภายใต้ชื่อ Milk Tea Alliance ซึ่งเป็นคำที่เกิดขึ้นใน Twitter เมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีที่แล้วมีการรวมตัวกันต่อสู้กับเผด็จการเหมือนกันแล้วก็ใช้ hashtag Milk Tea Alliance หลังจากนั้นเป็นต้นมาพวกเราก็เลยใช้ label นี้นะคะแล้วก็มาจัดงานประท้วงครั้งนี้แล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปอีกที่เราจะร่วมกันต่อสู้ในนาม Milk Tea Alliance ค่ะ
This is Chayen, which is the Thai version of a popular caffeinated drink, commonly known as milk tea, that's loved in many countries across Asia. But over the last year, milk tea has taken on a new meaning as a symbol that brings pro-democracy campaigners together across the region. The Twitter emoji for the Milk Tea Alliance was launched in April as part of a celebration of the online alliance's anniversary. It shows different shades of milk tea from Hong Kong, Taiwan, and Thailand, where democracy activists and social media users formed the informal online alliance. The grouping has influenced campaigners both online and on the streets, where people are fighting for democracy and against authoritarian rules.
มันมีความรู้สึกในแต่ละชุมชนนะคะที่ออกมาต่อสู้เผด็จการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วว่าการต่อสู้เพียงแค่ประเทศคนเดียวเดี่ยวๆอะค่ะมันไม่สามารถที่จะแสดงพลังได้ขนาดนั้นก็ต้องยอมรับว่าคนที่มาอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีจำนวนมากนะคะเราก็จะทำให้ประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่คนอเมริกันสนใจเนี่ยเป็นไปได้น้อยดังนั้นพวกเราก็เลย นัดคุยกันนะคะกลุ่มต่างๆที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพอิสรภาพประชาธิปไตยในแต่ละประเทศอะค่ะก็ รวมตัวกันแล้วก็ประชุมกันว่าเราจะร่วมกันประท้วงเพื่อที่จะทำให้ประเด็นของแต่ละประเทศเนี่ยกลายเป็นที่สนใจให้ได้นะคะไม่งั้นเราก็จะโฟกัสกับเรื่องตัวเองแต่ว่าเราลืมไปว่าจริงๆมันมีประเทศอื่นๆที่ต่อสู้ในเรื่องคล้ายๆเราเหมือนกันแล้วก็เสียงเราอาจจะดังกว่าถ้าต่อสู้ร่วมกันค่ะ
Democracy is coming! Democracy is coming!